พลตำรวจตรีสุรสิทธิ์ค่ะลงพื้นที่พัทยาขับเคลื่อนนโยบาย No Drug No Dealers โดยพอใจนะคะสำหรับผลปราบปรามยาเสพติดจอมเทียนซอย 2 และ 3 ลดลงอย่างชัดเจนค่ะ พลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล No Drugs No Dealers ที่บริเวณจอมเทียนซอย 3 เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี โดยมีพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยท่านพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์ได้เปิดเผยค่ะว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นการติดตามผลหลังครบระยะเวลา 6 เดือนของการขับเคลื่อนนโยบายในพื้นที่พัทยา ซึ่งถือว่าเห็นผลเป็นรูปธรรม แหล่งมั่วสุมและการแพร่ระบาดของยาเสพติดในย่านจอมเทียนซอย 2 และ 3 ลดลงอย่างชัดเจน ถือเป็นผลจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ท้องถิ่นและชุมชน ที่ร่วมกันผลักดันนโยบายของรัฐบาลอย่างจริงจัง โดยหลังจากที่มีการปฏิบัติการแล้วก็ปรับพื้นที่แล้ว ได้มีการส่งคืนให้กับเจ้าของกรรมสิทธิ์ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป รัฐบาลนั้นยังคงให้ความสำคัญกับนโยบาย No Drugs No Dealers อย่างต่อเนื่องทั่วประเทศ โดยจะเน้นหนักในเรื่องของการลดการแพร่ระบาดของยาเสพติด ซึ่งข้อมูลจากตำรวจภูธรภาค 2 ยืนยันนะคะว่า ปัญหาในพื้นที่จอมเทียนซอย 2 และ 3 นั้น มีแนวโน้มลดลงถือเป็นข่าวที่ดีแต่ก็ต้องไม่ประมาทค่ะ
จากการได้ สนทนากับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 แล้วก็ทีมงานทั้งฝ่ายตำรวจและฝ่ายปกครองนะครับ ก็ได้ทราบว่า พื้นที่จอมเทียนซอย 2 และ 3 เนี่ยสถิติของยาเสพติดเนี่ยลดลงนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ แต่อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าต้องตรึงให้อยู่นะฮะต้องตรึงให้อยู่อย่าปล่อยอย่าหย่อนยานไม่ได้นะครับ แล้วก็เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงการบูรณาการ ของฝ่ายตำรวจและฝ่ายปกครองและฝ่ายชุมชนด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยนะฮะที่ร่วมมือร่วมใจกัน แล้วก็ให้ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อทางราชการนะครับ ขอยืนยันว่าทางรัฐบาลนี้เอาจริงอย่างแน่นอนนะครับ